บุคคลท่ามือเปล่า ท่าซ้ายหันในเวลาเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทาง จากทิศทางเดิมไปทางซ้ายในขณะเคลื่อนที่คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอก ซ้ายหันการปฏิบัติ ท่าซ้ายหันในเวลาเดิน แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองจังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่ง เมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าขวาต่อไปตามปกติ และเมื่อได้ยินคำบอกหนึ่งในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า แล้วตบเบี่ยงเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรง โดยให้ส้นเท้าขวาอยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าซ้าย และห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือ ให้ปลายเท้าขวา บิดเฉียงไปทางซ้ายประมาณ สี่สิบห้า องศา มือซ้ายอยู่หน้าหัวเข็มขัด มือขวาเหยียดตึงไปข้างหลังในลักษณะการเดิน น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด พร้อมกันนั้น ให้ใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างเป็นจุดหมุน หมุนตัวไปทางซ้าย ด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพก จนได้ เก้าสิบ องศา ในขณะที่หมุนตัวนั้น ให้ฟันมือซ้ายและลดมือขวาลงมาอยู่ข้างขาอย่างแข็งแรง แขนทั้งสองข้างเหยียดตึง มือทิ้งดิ่ง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด ขาซ้ายเหยียดตึง ลำตัวอยู่ในลักษณะท่าตรง จังหวะที่สอง เมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะ สอง ให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินต่อไป ในลักษณะของการเตะเท้า แขนและมือทั้งสอง ฟันมือตามลักษณะการเดินสวนสนาม
ซ้ายหันจังหวะอังจังหวะอังซ้ายอัน